สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ถนอมฟาร์มบุญล้อมทวีทรัพย์นะครับวันนี้พาพี่น้องมาเอาบุญนำกันครับพี่น้องครับทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง คณะ สงฆ์ตำบลดูนะครับรวมกับพี่น้องชาวบ้านหนองทมนะครับ วันนี้เป็นการตักบาตรนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าครับพี่น้องครับ ลานวัดบ้านหนองถมตำบลดูนะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ คณะสงฆ์นะครับ ตำบลดูรวมกับพี่น้องชาวบ้านหนองทมนะครับกรรมการหมู่บ้าน นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับญาติธรรมนะครับ มาร่วมบุญนำกัน สวัสดีพี่น้องครับพาพี่น้องมาร่วมทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งครับพี่น้องครับ คณะสงฆ์อำเภอกันทรารมย์ร่วมกับคณะสงฆ์ตำบลดูนะครับ สามเณรบวชภาคฤดูร้อนนะครับ เข้ามาทำบุญตักบาตรนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งที่วัดบ้านหนองถมตำบลดูอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับนี่ มาครับพี่น้องมาเอาบุญนำกันนะครับ คณะสงฆ์ตำบลดูนะครับร่วมกับ ผู้นำชุมชนนะครับ พี่น้องสายบุญนะครับ มาร่วมทำบุญนำกัน เจ้าคณะตำบลดูนะครับ พระครูดมวรธรรมนะครับ เจ้าคณะตำบลดูเจ้าวัดวัดบ้านหนองถม นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดูผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3นะครับ บ้านหนองถมและพี่น้อง ชาวบ้านนะครับ พี่น้องชาวบ้านหนองถ่มนะครับ ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง น้องบ้านเฮา ภาพบรรยากาศทำบุญตักบาตรนะครับ พี่น้องชาวบ้านหนองถ่ม
ไม่ใช่ ไป
ครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ อย่าลืมติดตามกดซับสไครบ์ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ให้ร่ำให้รวยครับ